ลงเพลงเลยทุกคน โอเค เป็นไง เออ มันหาลมฝั่งนู้นทุกคน
Sorry ass DJ.
Yo, what's up สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนว่าว นี่คือว่าวนกตัวแรกที่บังเอียดทำปีนี้ฤดูกาล 2556 เฮ้ย ยังไม่ใช่ ฤดูกาล 2026 ครับทุกคน มาดูกันว่าบังเอียดจะติดลายอะไร ติดธงชาติอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วไปเลยกันเลย ทุกคน มาดูบังเอียดติดกระดาษกัน ยับลงไปเลยที่ทุกคนเหรอ โอเค แล้วก็นี่คือนิดนึง โอเค มาดูว่าบังเอียดจะติดลายอะไรนะวันนี้ สีแดง
ทำได้หมดและขึ้นทุกตัว ใครจะแข่งแกก็ไม่กลัว เพราะแกคือบังเอียดเซียนว่าว ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองไปดู
ที่ช่อง
ยูทูบบังเอียด จากเดือนธันวาจนถึงเมษา ฤดูหน้าว่าว พอหมดลมว่าวก็ไปจับปลากันต่อ เย่เย่ สวยเจ๋งเจ๋งเจ๋งเป๋งเจ๋งเป๋งเจ๋งเป๋ง โอ้
เย่ กูนี่น้ำมันเรามี
สวยเจ๋ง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 
โอเค น้ำมันมาแล้ว น้ำมัน
เย่เย่เย่ สวยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ส้มเหรอ
เจ๋งเจ๋งเจ๋งเป๋ง เย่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  สวยเจ๋งเจ๋งเจ๋งเป๋ง
เป็นน้ำมันก่อนเลยทุกคน
เจ๋งเป๋ง
ปั๊บแบบนี้ สวยไหม
เย่เย่
ถ้าแบบนี้สวยไหม สวย จัดไปเลยพี่ ลายนี้เด็ดแน่นอน ตั้งตาม โอเค โอเคทุกคน
สวยเจ๋งเป๋ง
แล้วเราก็
หมดยามประกาศ ลมหนาวพัดมา ถึงหน้าเล่นว่าว ทุกคนหนุ่มสาวเล่นว่าวกันเต็มฟ้า บังเอียดเซียนว่าวก็ถึงเวลา ชักมีดพร้ามา พากันไปตัดไม้มาทำว่าวว่าว ไม่ว่าว่าวแกะว่าวแปลกว่าวลง ว่าวจุฬาว่าวปลากระป๋อง ว่าวเดือนเราขาไก่ ไม่ว่าวอะไร แกทำได้หมดและขึ้นทุกตัว ใครจะแข่งแกก็ไม่กลัว เพราะแกคือบังเอียดเซียนว่าว ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองไปดูที่ช่องยูทูบบังเอียด จากเดือนธันวาจนถึงเมษาฤดูหน้าว่าว พอหมดลมว่าวก็ไปจับปลากันต่อ
สวยทุกคน
เย้
ลายแบบใหม่ๆ โอเค นี่ปีนี้เราเริ่มด้วยว่าววันนี้ก่อนทุกคน ว่าวก้านออกก่อน ทุกปีมันจะเริ่มด้วยว่าวก้านออกก่อนเพราะมันเล่นแบบ ง่ายๆสบายๆนะทุกคน ไม่แบบไม่อะไรมาก
หมดยามปลากัดลมหนาวพัดมาถึงนาเล่นว่าว
แล้วเราก็ติดไปเลย
ทุกคนหนุ่มสาวเล่นว่าวกันเต็มฟ้า
ก็ตรงกลาง
บังเอียดเซียนว่า
โอเค
วก็ถึงเวลา
ง่าย
ชักมีดพร้ามาพากันไปตัดไม้มาทำว่าว
ๆโอเค ง่ายๆสบายๆติด สบายๆทุกคน ชิวๆ
ว่าวงเดือนว่าพาได้ไม่ว่าอะไรเวททำได้หมดและขึ้นทุกตัวใครจะแข่งแกก็ไม่กลัวเพราะแกคือบังเอียดเซียนว่าวถ้าใครไม่เชื่อก็ลองไปดูที่ช่อง
ติดแบบง่ายๆแบบสไตล์บางเอียด ชิวๆ
YouTube บังเอียดจะเดือนธันวาจนถึงเมษาฤดูหน้าว่าวพอหมดลมว่าวก็ไปจับปลากันต่อ
เห็นไหม
เย้เย้สวยเจ๊งเจ๊ง
ก็ฝั่งนี้อ่ะ
สวยเจ๊งเจ๊ง
พอติดเสร็จแล้วเรารอให้แห้งแล้วเรามาตัดกระดาษออกกัน แล้วก็ขาวแล้วก็
เล่นว่าวกันเต็มฟ้า
เหลือง
บังเอียดเซียนว่า
ขาว เหลืองน้ำมันเหลืองโอ้ยสวย สวยเพเลยทุกคนมันสวยทุกสีอะ ที่เราคิดว่าสวยนะ ถ้าเราว่าไม่สวยมันก็ไม่สวย น้ำมันขาวแดงเหรอสุดยอดน้ำมันขาวส้มน้ำมันขาวเหลืองเฮ้ยเหลืองขาวน้ำมันเอ้ย โอเคเนี่ยเราก็จะตัด ส่วนที่เกินเนี่ยออกนะ
บังเอียดเซียนว่าวก็ถึงเวลา พากันไปตัดไม้มาทำว่าวสวยเจ๋งปง สวยเจ๋งปง
ก็จะได้ประมาณนี้นี่ทุกคน แล้วก็ไปต่อเราอยากได้สีอะไรก็ติดต่อไปเลย สีเหลืองน้ำมันเหลือง น้ำมันเหลืองส้มเหมือนก็สวยนะแต่น้ำมันขาว ขาวเหลือง สวยนะ เราลองสีขาวก่อนนะแล้วก็สีเหลืองแล้วก็ค่อยส้ม เห็นว่าน่าจะจบออกมาสวยด้วย อุ้ยแดงก็มีอะทุกคน
บังเอียดเซียน
เฮ้ยเหลืองแดงดีกว่าไหม
ถึงเวลา
ชักมีดพร้ามา พากันไปตัดไม้มาทำว่าว ไม้ว่าว ว่าวแหวก ว่าวแปด ว่าวล่อง ว่าวจุฬา ว่าวปลากระป๋อง ว่าววงเดือน ว่าวขาไก่ ไม้ว่าวอะไร แกทำได้หมด และขึ้นทุกตัว ใครจะแข่งแก
เป็นไงทุกคน ว่าวนกตัวใหม่ของบังเอียดเสร็จแล้วสวยหรือเปล่า นี่ทุกคน ว่าวนกตัวใหม่
ซี
ซั่นนี้ เดี๋ยวไปรอชมกัน EP หน้า ว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้น หรือว่า EP นี้เดี๋ยวมารู้กัน ฝากกดไลค์กดแชร์ตามเลย จะเป็น
โอเคทุกคน ก่อนเราจะมาทดสอบว่าวนกตัวใหม่ของบังเอียด เราก็ต้องผูกสายขึ้นมาก่อนทุกคน นี่ ว่านกตัวใหม่ นี่ทุกคน สวยไหมทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบกันว่ามันจะขึ้นไหมทุกคน โอเค มาผูกสายขึ้นมาเลย ระดับบังเอียดแต่ว่าไม่มีงบมาก เหมือนทุกคนนะ สายสูงต้องเหมือนกันแล้วทุกคน ง่ายๆ ตามสไตล์ เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
สวยเจ๋งเป่ง
เดี๋ยวก็บูเลย ผูกครับ ตรงเนี้ยตึงนะ อยู่เลย อันนี้ก็ขึ้นหน่อย ถ้าเราบูไม่ได้ ไม่ได้นะ อันนี้มันไม่เลย นี่ครับ ครับ โอเค มันไม่ใช่สายไนลอนอันนี้นะ เพราะมันจะดี มัดสองอันนะครับ อันที่สองเป็นแบบ มัดสองเป็นที่นะครับ มัดเข้าไป โอเค แล้วก็หันหน้ามา แล้วก็จะ โอเค เหมือนกันที่บอกกันหรอก นี่ก่อน แล้วก็อีกทีนึง โอเค โอเค ทุกคน ได้แล้ว แล้วก็อีกเส้นหนึ่ง ก็มันยาวเยอะนะทุกคน เพราะว่ามันตัวเล็ก ไม่ใช่ตัวใหญ่ แล้วก็ผูกที่เอวนะทุกคน ที่ด้านล่างของปีก ปีกล่าง อย่าลืมมัดหมอกทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวมันจะรูด โอเค แล้วก็มัดหมอกตรงนี้ แล้วก็ใส่หมอกอันหนึ่ง แล้วก็มามัดแบบนี้ แล้วก็รูด โอเค แล้วก็มาให้เข้าตรงกลาง โอเค แบบนี้ก่อน โอเค แล้วก็อีกทีหนึ่ง เราก็จะได้สองทบ โอเค มา เดี๋ยวไปทดสอบกัน ว่าวนกสูตรบังเอียด ไปเลยครับพี่ๆ น้องๆ
แต่พอขึ้นมันจะขึ้นแบบนี้ทุกคน เป็นไง สุดยอดไหม โอเค มาแล้ว ไม่รู้ฝั่งไหนแต่ว่า ไป ปั๊บ โอเค ขึ้นหัวทุกคน โอ้โห ไปแล้วทุกคน โอ้โห ไปแล้วทุกคน ดูทุกคน ขึ้นไปนู่นเลย นู่น ทุกคนดูนู่น ทุกคน เดี๋ยวให้ดูนะ สุดยอดเกินทุกคนเออ โอ้โห ทุกคน ขึ้นดีมาก เดี๋ยวจะให้ดู นู่นทุกคน นู่น ขึ้นดีสุดๆ ไปเลยตัวนี้ โอ้โห บอกเลย ไม่ต้องแต่งสาย ไม่ต้องแต่งอะไรเลยทุกคน อื้อหือ ขึ้นแบบสูงมากเลยทุกคน แบบ โอ้โห สุดยอดไปเลย เออ เอาเรียบร้อย เอาทุกคน มันตกแล้วทุกคน เฮ้ย ตกตรงไหน
เออ แป๊บนึง แป๊บนึงทุกคน ขึ้นมาแล้วทุกคน โอ้ โอ้ ขึ้นมาแล้วทุกคน มันเอียง โอ้ มัน โอ้โห ทุกคน คือมันเจอลมแรงมันก็ได้ มันเอียงขวาทุกคน เดี๋ยวเราจะแต่ง เราแต่งนิดนึง เพราะว่าตอนนี้มันเอียงขวา แล้วลมก็แรงด้วย เดี๋ยวบังเอียดแต่งให้ก่อนนะทุกคน โอเค เราจะเอากลับมาก่อน เพราะมันเอียงขวา แป๊บนึง สุดยอดเกินทุกคน เอียงขวาทุกคน เดี๋ยวเราจะแต่งให้ โอเคทุกคน ลมมันมั่วด้วยทุกคน แต่ว่ามันก็เอียงนิดนึง โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเราจะมาแต่งกัน เอียงขวาใช่ไหม เอียงขวาใช่ไหมทุกคน แป๊บนึง เอียงขวาใช่ไหม เดี๋ยวบังเอียดจะแต่งให้ เอียงขวา เอียงขวา อ๋อ สายอกมันเอียงทุกคน เมื่อกี้เราไม่ได้เช็คก่อนตอนที่เราจะโยน โอเค ไม่ครบแล้ว โอเค มา ขึ้นมาทุกคน ครับ โอเคทุกคน โอเค โอ้ ของจริงแล้วแบบนี้ทุกคน เหมือนว่าสายอกจะแก่ไปนิดนึง เดี๋ยวเอาสายอกลงนิดเดียว สายอกมันแก่ไปนิดนึงทุกคน เดี๋ยวปรับให้มันอ่อนนิดเดียว โอเคทุกคน นี่อ่อนแล้ว ไป โอเคแล้วทุกคน โอ้โห ของจริงรอบนี้ มาดูกันทุกคน นี่ มาดูกันของจริงไหมรอบนี้ นู่น นู่นทุกคน ลงเพลงเลยทุกคน โอเค เป็นไง เออ มันหาลมฝั่งนู้นทุกคน มันน่าจะบินหาลมนะ บังเอียดว่าลมมันไม่ค่อยดีอยู่ เพราะมันเป็นช่วงเปิดฤดูกาลนะทุกคน โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า อยากให้บังเอียดทำว่าวอะไร ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะทุกคน โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาก่อน สวัสดีครับ